อย่างสมมุติว่าผมทำมณีเวชจัดสมดุลที่จมูกเนี่ยมันโล่งขึ้นเด็กบอกว่าดีขึ้น แต่พ่อแม่จะไม่เชื่อหรอก เพราะเขาคิดว่าลูกเขาอะ ก็ตอบไปอย่างนั้นแหละ ผมก็ทำให้เขาเหมือนทำให้พ่อแม่เนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นไงบ้างครับ โล่งขึ้นจริงหมออันเนี้ยเขาจะเกิดความตระหนักละ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกเขาอะมันเป็นของจริง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ทำตามคลิปที่ผมบอกนะครับ ได้ผลเหมือนกัน ไปทำที่บ้านเวลาน้องน่ะมีอาการคัดจมูกหายใจไม่ออกกลางคืนเนี่ยคุณแม่ทำให้เขาเขาจะสบายตัวขึ้น แล้วเขาจะเชื่อ เพราะว่าเขาพิสูจน์ด้วยตัวเขาเองแล้วว่าเขาหายใจโล่งขึ้นจริงๆ แต่ก็จะกลับมาบอกผมว่า ผมก็จะถามเด็ก แม่ทำให้ไหมอ๋อทำให้ค่ะ เป็นไงมั่งไม่เหมือนหมอทำ <laughs> คือมันก็คงไม่เหมือนนะเพราะว่ามันความชำนาญอะไรต่างๆแต่ว่าก็ทำดีกว่าไม่ทำโล่งขึ้นนิดหน่อยก็ดีกว่าไม่โล่งทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ชำนาญเอง แบบนี้ครับคือ ผมต้องการให้พ่อแม่เนี่ยดูแลลูกด้วยตัวเอง โดยพึ่งยาให้น้อยลง แต่เราต้องสร้างความตระหนักให้เขาก่อน แบบนี้ครับก็เป็นเล็กๆน้อยๆ